เฮ้ยใครมาให้เงินเนี่ยเอาเฮ้ยผิดทางพี่ <laughs> โยนผิดทางพี่เอ้ยมันโยนทางนู้นเฮ้ยดูอะไรกันเนี่ย <laughs> ดูความว่างเปล่าหรือไงเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน Raise Animals หรือว่าการเลี้ยงสัตว์นั่นเองคลิปก่อนเนี่ยนะครับนกฟีนิกซ์นะครับยังไม่ได้เลยวันนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรครับปิดคอมเฉยๆคลิปก่อนเนี่ยมัน ping เยอะเกินไปนะครับคลิปนี้ไม่รู้จะ ping หรือเปล่าซึ่งผมเนี่ยมีเทคนิคลับนะครับเทคนิคใหม่น้องไทเกอร์นะครับน้องไทเกอร์เนี่ยรู้สึกว่าน้องไทเกอร์เนี่ยเขาเก่งมากๆนะครับเพราะว่าเขามี2ชีวิตนะซึ่งถ้าเราชนนะครับสิ่งกีดขวางเนี่ยเราก็จะ ไม่เสียชีวิตแล้วก็เปลี่ยนไทเกอร์ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามี map ใหม่ด้วยอยากได้ map ใหม่แบบไวๆจังเลยเอาละ <laughs> เอาละ map ใหม่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่ากี่บาท map ใหม่มี170,000ครับแล้วก็2ล้านซึ่ง2ล้านเนี่ยเป็นตัวขั้นสูงสุดละกันทุกคนนะครับนี่จะตัว 1% ทุกคนซึ่งเขาขายอยู่ในร้านค้าเนี่ยโห ราคาแพงนะพันกว่า Robux นะทุกคนนะเนี่ยซึ่งก็สามารถหาฟรีได้นะแล้วก็มีตัวที่เก่งกว่าเจ้าตัวนี้ไหมไม่รู้เดี๋ยวเราจับกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับเล่นเพลินๆแล้วกันเกมนี้ก็ถือว่าเพลินอยู่โอ้นี่คือตัว 1% ในเกาะแรกนะทุกคนนะใน map แรกเลยเอาละเราเอา ซื้อแพ็คไหนดีนะทุกคนนะตัวไหนให้เงินเยอะบ้างสักแพ็คนะครับมาช่วยทำเงินหน่อยจริงๆอันนี้ก็ดีนะทุกคนนะมีโอกาสได้เจ้าตัว 1% นี้ 33% เลยเหรอฮะ <laughs> ฮะนี่คือตัวที่เก่งที่สุดในเกมนี่อ้าวซื้อเลยสัก1,000 Robux นะครับเฮ้ยมัน โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วผมจะเล่นไปทำไมเนี่ย ใช่ไหมเอานี่ไงได้แล้ว เอาแล้วไม่ได้ตัวนี้ด้วย <laughs> ไม่ได้เอาไม่ได้ฉลามโอ้ยได้ตัวเก่งสุดมาสองตัวเลยอ้าว จบซะละโอคาร่าไม่ใช่อันนั้นมัน brainrot จริงๆมันมี brainrot ขายด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ซื้อแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าดูท่าทางแล้วตัวนี้น่าจะเก่งกว่าโอเค1,000 Robux นะครับได้ตัว 1% มา2ตัวโอ้โหดวงดีดีแต่ว่าไม่ได้เจ้าฉลามเฉยเลยนี่ทำเงินเท่าไหร่อ่ะโอ้ speed 30เลยเหรอโอ้โห เจ้าตัวสูงสุดเนี่ยของผมคือ23ตัวนี้ครับตัวแรกเป็นตัวเล็กหน่อยตัว2เนี่ยเป็นตัวใหญ่นะครับนี่33 speed เฮ้ยเอาผมขอโทษผมเผลอมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเก็บเงินกันนะทุกคนนะเฮ้ย อันนี้คือตัวสูงสุดนะครับระดับ Ocean ไหนลองเล่นดูหน่อยนะครับตัวนี้โอ้ยมี skill ด้วย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหพังหมดพังหมดตอนนี้นะครับ ให้ดูนะครับเป็นเวลา 2:00 ทุกคนเฮ้ยโอเค ping ดีขึ้นเยอะมากๆทุกคนโอเค แล้วดูการขี่โอ้โห ยังขี่ได้1,000 เมตรนี่ผมว่าไม่น่าก็มีสิ่งกีดขวางอยู่นี่หว่าไม่น่าจะชนสิ่งกีดขวางตายนะ ผมว่าน่าจะกระเด้ง ลงพื้นตายเนี่ย หัวฟาดพื้นเนี่ยเฮ้ยเจ้าโอคาร่าโอคาร่าใช่ไหมโอคาร่าเจ้าโอคาร่าเฮ้ยเอ้า ลดเลือดหนึ่งอะไรเดี๋ยว โอ้โถ เลือด อ๋อลืมไปเลยว่ามัน ชนสัตว์ด้วยกันไม่ได้โอเคเอาใหม่เอาใหม่นี่ครับนี่คือ skill ของโอคาร่า เมื่อกี้รู้สึกว่าไม่ได้ชนหมดนะชนเฉพาะแถวที่เขาวิ่งไปนะ <laughs> ที่เหลือคือหมื่นลืมไปว่าชนเจ้าสัตว์พวกนี้ไม่ได้นะครับโอเคต้องหลบก่อนมี2ชีวิตโอ้เก่งเก่งเก่งทุกคน cooldown 1 นาทีเนี่ยผมไม่ ผมว่า <laughs> โทษที ผมว่าผมไม่น่าตายกับ ชนเนี่ยน่าจะกระเด้งลงพื้นตายมากกว่า มันสามารถลบสัตว์ข้างๆได้ไหมเนี่ยพอตอนค่ำๆเนี่ยทุกคนอ๋อ ช่วงนั้น Roblox เขาล่มด้วยนะครับก็เลย ping เนาะตอนนี้ไม่ ping แล้ว อ๋อเข้าใจแล้วก็ว่าอยู่ว่าทำไมตอนนั้นล่มเขาเรียกว่ามัน ping เยอะมากๆนะครับเด็กๆบอกว่าเฮ้ยมันตอนนั้นน่ะเกมมันล่มอยู่โอเคพอเข้าใจแล้วตอนนี้คือเกมหายล่มเนี่ยครับ Roblox หายล่มแล้วเล่นได้ลื่นๆโอเค นี่ไงเป็น passive โอ้ทำให้สัตว์ต่างๆ slow ครับทุกคนเมื่อกี้โอ้ ถ้าเป็นสิ่งของคือชนเจ๊งหมดอะโอ้โหนี่คือพลังเขา อย่างขี้โกง โอ้โห ไปได้แบบ ผมว่านะ10,000 เมตรเนี่ยมีให้เห็นนะครับอันนี้เอ้ยเก่งเก่งเก่งมากโกงเลยแหละแอบโกงเลยนะครับตัวนี้หลบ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 ไม่หมดหลบไม่หมดโอเค cooldown 10 วินาทีเฮ้ยชอบปั๊บปึ๊บดีเห็นไหม <laughs> พอเน็ตมันดีนะครับ ping มันดีเซิร์ฟ Roblox ดีนะครับโอ้เราก็เล่นเก่งขึ้นแบบ 300% นะทุกคนนะ มันต้องแบบนี้สิ ไปทำลายสิ่งของหน่อยแล้วทำไม1 วินับช้าจังเลย1 2 3 4 5 6 1 วิของในเกมนี้คือ6 วิในชีวิตจริงอะไรเนี่ยเกมอันนี้น่าจะไม่ได้เทพสุดขนาดนั้นผมว่าเพราะว่านกฟีนิกซ์เนี่ยรู้สึกว่าเทพกว่าด้วยซ้ำแต่ก็วัดกันด้วยสถิติใช่ไหม ตอนนี้1,000 กว่าเมตรแล้วตัวนี้ก็เล่นดีนะทุกคนนะมันทำลายสิ่งกีดขวางได้ดีแต่ว่า cooldown นานไปนิดนึงโอ้นั่นเจ้ากอริลล่านี่ตัว 2% ของแบบนี้หายากสุดแต่ไม่เก็บแล้วกันนะครับ หรือว่าเก็บก็ได้นะทุกคนนะ เก็บก็ได้นี่มาแล้วมาแล้วเก็บก็ได้นะครับเก็บปุ๊บเอาไปฟาร์มทำฟาร์มนะครับอันนี้เราจับสัตว์มาทำฟาร์มเฉยๆโอเคดูสิว่าจะไปได้สักกี่เมตรเมื่อกี้ชนไปหรือยังนะน่าจะชนไปแล้วรอบนึงใช่ไหมโอเคไปลองดูสักรอบนึงนะก่อนที่เราจะไปปลดล็อก map แล้วก็ทุกอย่างในเกมนี้ดู ได้ 4,000 เมตรเอ้ยโอเคขึ้นครับเอ้ยสนุกเลยนะครับ พอไม่มีปิงนะครับสนุกมาก ขออนุญาต หาเงินครับใครก็ได้มาดูสัตว์ผมทีเพิ่งจับมาใหม่เนี่ยรู้ไหมมันคือวาฬจากน้ำลึกเลยนะนี่คือเจ้าโอคาร่าโอก้านะครับโอก้า ผมโทษทีนะสติด Steal Brainrot ไปนิดนึงนะครับน้องโอก้านะใครก็ได้มาเร็วมาดูทีมาดูเร็วเฮ้ย ไม่มีคนดูเลยโอ้ สวนสัตว์เราปิดทำการเลยไหมเนี่ยแล้วเงินเราจะได้จากไหนก่อนเขาทำเงินเก่งไหม เจ้าโอก้าทำเงินเก่งไหมโอ้ได้เงิน 1,800 นะครับ โอเคก็ถือว่ากูดาวเก่งอยู่นะครับแต่ว่าแมปขั้นสุดเนี่ยรู้สึกว่าต้องใช้2 ล้าน <laughs> อันนี้ได้ 2,000 โอ้ แมปจริงใช้2 ล้านโอ้น่าจะมืดเลยเอาละขายสัตว์หน่อยตัวไหนที่เราปลดล็อกเนี่ยก็จะสามารถซื้อซ้ำได้นะครับทุกคนโอ้นี่ไงโอก้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เก่งสุดครับทุกคนเนาะเอ้าแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่อง Robux เนี่ยตัวนี้เก่งสุดนะครับทุกคนเนี่ย โอเคเก่งสุดครับ <laughs> นะครับเก่งสุดเก่งสุด เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้อ้าว <laughs> อ้าวเหรอทำเราได้แล้วมันเพิ่งอัปเดตเกมเพิ่งออกมานะทุกคนนะก็ปกตินะครับสวนสัตว์เราเนี่ยครับก็เนี่ยเริ่มมีคนมาชมมาเชยหันผิดทางแล้วพี่ <laughs> โอ้โหน่าจะมืดทางนู้เฮ้ย เปลืองตังฟรีเนี่ยดูบ้านอื่นเขายังดูเป็นเลยบ้านหลังนี้ดูไม่เป็นเลยไงอ่ะเฮ้ย อันนี้แกเป็นคนสร้างสวนสัตว์นี่ <laughs> แกมาชมเชยด้วยเหรอเนี่ยโอ้อยากได้ phoenix นะ phoenix เดี๋ยวไว้ย้ำแค้นนะทุกคนนะเอาไว้แก้แค้นนะครับก็น่าสูงสุดแล้วนะครับต้องรออัปเดต2รอแบบใหม่นะครับจะได้จับสัตว์ใหม่ งั้นอ่ะเราไปดูนะครับระดับที่เราได้โอ้ยังไม่ได้เจ้าตัวนี้เลยทุกคนเป็นระดับอยู่ใน Ocean ทุกคน โย โอเคไม่ได้เก่งสุดครับทุกคนอันนี้มี <laughs> อันนี้คือหายังไงเนี่ยมี4ชีวิตครับอย่างโกงเราได้ระดับโอ rainbow เองเหรอเฮ้ย โอ้โหนี่ไง phoenix โอ้ phoenix เก่งกว่าอีกโอเคผมขอถอนคำพูดครับ <laughs> ตัวนี้ไม่เก่งเท่าไหร่เลยอ่ะโอ้โหไม่เก่งเท่าไหร่ไม่เก่งเท่าไหร่ตุงซาฮูหรือ ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเฉยๆโอเคเข้าใจแล้วก็ว่าอยู่ว่าเอ้ยเราเก่งเร็วเกินไปหรือเปล่าเอาละที่จับก็มีหลากหลายนะทุกคนนะอ้อมันมีทริคอยู่นะทุกคนในการกระโดดฟาดห่วงฟาดหาง เดี๋ยวผมลองดูนะมันจะมีให้กระโดดออกด้วยนะกระโดดจับคนอื่นนะครับกระโดดนี่ไงกระโดดแต่ว่าต้องทิ้งตัวเก่า อ๋อกระโดดเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับทุกคน อ่าฮะ โอเคเข้าใจแล้วเนี่ยทุกคนกระโดดแหวนเนี่ยว้าวเฮ้ยกระโดดนี่ดีนะเนี่ย ว้าวเนี่ยทุกคนเอ้ยใช้ได้ โอ้โหกระโดดปุ๊บไวเลยครับทุกคน <laughs> speedrun มากเลยตอนนี้ นี่เก่งเก่งเก่งเฮ้ยการกระโดดเก่งมากเลยทุกคน เฮ้ยไม่ใช่แค่มีแค่สัตว์เลี้ยงเก่งครับทุกคนการกระโดดเปลี่ยนสัตว์ก็สำคัญครับ โอ้คลิปหน้านี้เดี๋ยวไปสัก 10,000 เมตร น่าสนใจทุกคน <laughs> เฮ้ยใช้ฝีมือเยอะนะเนี่ยเฮ้ยเป็นเล่นไปน่าสนใจ นี่ครับเนี่ยกระโดดปุ๊บเราจะไม่ชนสิ่งกีดขวางนะครับทุกคนแล้วก็ครับผมหัวทิ่มครับ <laughs> โอ้อันนี้คือเราต้องคำนวณให้ดีนะครับว่าสัตว์อยู่แถวนั้นเยอะไหมนะโอเคโอ้น่าสนใจแต่ว่าที่ผมวันนี้เนี่ยยังไม่ไปก่อนอ่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อก map เลยนะครับ map ยังไปไม่สุดนะครับเดี๋ยว Phoenix นะครับที่อยู่แบบ 5,000 เมตร 10,000 เมตรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแล้วก็เราได้ตัวเทพมาตัวหนึ่งนะครับเอามาเล่นต้นเกมเพราะเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเราก็ต้องกระโดดทิ้งเหมือนเดิม <laughs> กระโดดโยนทิ้งนั่นเองหาตัวอื่น แบบเราถ้าเรายึดติดกับเขาตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะตายตั้งแต่ 4,000 เมตรเหมือนเมื่อกี้นะครั้งแรกที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับต้องกระโดดออกแล้วก็จับตัวที่เทพกว่าไปเรื่อยๆอ่ะโอเคพอเข้าใจแล้วว่าอันนี้มาแค่ต้นเกมนะครับพอ 5,000 เมตรก็ต้องเริ่มเปลี่ยนสัตว์แล้วแล้วก็ map ใหม่ๆเนี่ยก็สำคัญนะทุกคนนะมีตัวเทพๆเยอะมากนะครับ exclusive เมื่อกี้ที่หาแบบ เป็น secret อะที่บ้านเราเรียกนะครับ secret หายาก map ซื้อหน่อยอะสัก map หนึ่งก่อนโอเคต่อไปคือ2 ล้าน2 ล้านโอ้โห <laughs> map สุดท้ายครับอ่ะเราไปดูทันด้ากันหน่อยก่อน อะไรหน่อยก่อนไปครับพาวานของเราไปจริงๆมีอาหารในการ feed น้องวานด้วยนะให้เขากินนะครับอาจจะเพิ่มเงินเยอะขึ้นแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะครับอ่ะช่างมัน เราไปดู map ใหม่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะไปโอ้นั่นไงข้างหน้าเจอแล้ว โอเค ว้าวทันด้าครับ น้ำแข็งโอ้โหภาพสวยผมไม่รู้นะว่าตัวไหนนะครับ rare สุดแต่ว่าผมว่านะตัว rare สุดต้องมี skill ดูไม่ยากนะครับแล้วก็หายากๆหน่อยยังไม่จับตัวนะครับพวกนี้น่าจะหาไม่ยากนะแพนกวิน <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วยโอเครอดแล้ว <gasps> เกือบโอ้โหบอกเลยว่าการกลับมาที่เดิมจังเจ้าเสือเริ่มมาแล้วไม่เจอตัวหายากเลยครับหวัดเสียวแต่ว่าบอกเลยว่าเน็ตดีเซิร์ฟ Roblox ดีทุกอย่างก็ดีนะครับเราก็จะเล่นได้เก่งขึ้นเย้ <laughs> แสดงสรุปก็คือผมดวงซวยใช่ไหม <laughs> เล่นเกมนี้ตอนเน็ต ping เนี่ย First Impression นะครับครั้งแรกของการเล่นเกมนี้คือดวงซวยจัดเนี่ยทุกคนก็ต้องปลดล็อก Ocean ก่อนนะทุกคนนะคลิปนี้เดี๋ยวจะปลดล็อก Ocean ให้ได้นะ เดี๋ยวค่อยวิ่งสัก10,000 เมตรนะครับในคลิปหน้าน่าสนใจกับวาฬ Orca ของเราเพื่อหาตัว Exclusive ตัวที่ god แรกนั้นน่าจะรับมาก กึบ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 เนี่ยผมชอบมากเลยโอ้เน็ตดีโอเครอบ3ครับกับไอ้นี้อันใหม่โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหนี่ถ้า ping อยู่นี่ซวยแน่ๆครับทุกคน ดีนะดีนะเน็ตไม่ ping หลบได้ ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยโอเคโอ้โหปาดหน้าขนาดนั้น3ตัวรวดใครหลบได้หลบก่อนเลยผมหลบไม่ได้ครับพี่ โอเคต้องเปลี่ยนแล้วแหละ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเงินเราเป็นไงบ้างละตอนนี้ เงินก็ไม่เพิ่มเลยนะโอเคได้ตัวละ1,000 กว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็ บัก Orca นะครับนี่เนื้อเยอะเลยครับทุกคน auto feed อ๋อมันต้องให้อาหารบางคนเนี่ยหิวข้าวแล้วไม่ทำงานอะไรเงี้ยโอ้โห auto feed นี่คือแบบ25 ล้านเลยอ่ะ feed เองก็ได้ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมให้อาหารเองซื้อของหน่อยครับซื้ออาหารมาให้น้องก่อน โอ้พายุเข้าฤดูพายุเข้าครับ 15% ที่ Animal เนี่ยโอ้โอ้ 15% ติด Windy Mutation ติดเลยติดเลยติดเลยสักตัวหนึ่งทุกคนโอ้โหมันมีแบบนี้ด้วยอ่ะโอ้ว้าวว้าวว้าวติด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 เลยครับติดเลยครับซื้อกับข้าวให้น้องโอ้โหกับข้าวอะไรเนี่ย ไบออเลยครับ30 สต็อก70 สต็อก <laughs> นี่คนสร้างเกมเขาใส่สต็อกผิดไหมเนี่ยทำไมดูเยอะๆเดี๋ยวนี้คืออะไรอะ sell ได้ด้วยอะโอ้400 บาท <laughs> พอเลย sell หน่อยครับ sell ตัวนี้หน่อย yes กี่บาทอะโอ้ นึกว่าจะได้2 ล้านบาทแต่ละคนคือแบบเงินเยอะมากอะโอ้โหแล้วดู <laughs> สถานะอะไรบ้างเนี่ยทุกคนโห คือสามารถติด <laughs> คือเราสามารถ AFK ในเกมนี้แล้วก็ติดสถานะได้เยอะมากอะโอ้ผมเข้าใจแล้วส่วนเลเวลก็คือเพิ่มเองครับทุกคนเราแค่ต้องให้อาหารเขา auto นะอ๋อเหรอ ผมเข้าใจแล้ว เอาเฮ้ยมีคนมามีคนมาบ้านผมก็มีคนมาให้เงินให้เงิน เนี่ยมีช่วงเวลาที่สวนสัตว์เปิดแมงกะพรุนดูติดอะไรไม่รู้ <laughs> โซล่าซันนี่ว้าวโอ้โหแต่ว่าแน่นอนบ้านเราเนี่ยมีเจ้าโอคาร่าเนี่ย บ้านเดียว <laughs> กับพี่คนนี้พี่ทำไมพี่หักหน้าผมอย่างนี้โอ้แต่พี่คนนี้ก็เพิ่งได้เหมือนกันว้าวพี่คนนี้ก็ดวงดีนี่โอ้นี่มูนไลท์โอ้โห อันนี้ชื่อนิโก้นะครับโอ้ไป30,000เลยคนนี้อ๋อ20,000 20,000 20,000 เมตรเคยไปไกลสูงสุดนะขอให้ติดสถานะเยอะๆก่อนได้ไหม <laughs> ต้อง AFK ครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวผมฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะทุกคนนะขอได้สัก2 ล้านก่อนนะทุกคนนะ จะได้ปลดล็อกทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่อยวิ่งกันยาวๆ10,000 เมตร 20,000 เมตรค่อยว่ากันนะครับไปทุกคนเจอกันอีกสัก1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ตี 2กว่าสักตี 4เดี๋ยวกลับมานะครับโอเคครับ see you ครับผมทุกคนเย้ยว่าจะไปหาอะไรกิน200,000และเงินแล้วก็นี่อะไรเนี่ยโอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้โหปีศาจ Ocean Event ครับ5 นาทีมา10 นาทีนะครับตอนนี้มาทุกชั่วโมงเนาะนี่ตี 3 5 นาทีนะครับทุกคนว้าวอะไรอ่ะเอาสวัสดี ต้องการ ซื้อ Ocean Creator Teacher ไหมโอ้โห โอ้ exclusive เติม Robux ไม่ได้ โอ้โหเฮ้ยใช้50โคล่าไม่ใช่ coral เอ้ยไม่ใช่ coral แต่ว่าโอ้โหผมมีเป็นหมื่นนะพร้อมซื้อเจ้าเตี้ยตีศูนย์โอ้ กับโอ้โห นี่มันระดับ exclusive ทุกคนนี่มันเทพกว่า <laughs> เทพกว่า Orca ผมอีกตายแล้วไงอยากได้เลยอะโอ้ต้องมาทุกๆชั่วโมงครับให้กินข้าวก่อน Orca ตัวเก่งๆนะให้กินข้าวตัวไม่เก่งเดี๋ยวค่อยปลดออกเพราะว่ามันเต็มได้15ตัวนะทุกคนนะ68 75อันนะครับให้เยอะมากนะครับแต่ว่า ก็ไม่ค่อยพอนะแล้วก็นี่ผมไปเจอ top โลกมาครับทุกคนเป็นบอร์ด top โลกสูงสุดได้400,000นะครับ400,000 เมตรผมจะไป 5,000 เมตรผมยังเหนื่อยเลย แล้วก็อ่อนดอยสุดก็น่าแสนกว่าผมคิดว่าถ้าอยากติด top โลกเนี่ยก็สัก120,000เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว เราอาจจะเล่นนะทุกคนนะเพราะเกมนี้ยังไม่ดังมากแต่ว่าอนาคตไม่แน่นะเกม gameplay ผมว่าเป็นเล่นไปนะครับสนุกมากนะครับผมชอบมากด้วย ติดนิดนึงแล้วตอนนี้อาจจะดังได้นะอนาคตนะครับแต่ตอนนี้คุณเล่นน้อยนะผมคิดว่าผมอาจจะติด top โลกได้เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนไปรออีกผมว่าไม่นิดแหละ <laughs> น่าจะรออีกนานนะทุกคนนะ2 ล้านวันหนึ่งได้ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีสักตี 4แล้วกันไปทุกคน see you ครับผมไปกินข้าวก่อนกินข้าวกินยายังไม่ค่อยหายดีโอเคเอาล่ะตอนนี้ตี 4:47อุ้ยอะไรอะอะไรมาอุ้ย อู้บรรยากาศสวยนะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาเป็นว่านะครับ <laughs> 2 ชั่วโมงแล้วล้านนึงอยู่เลยโอ้โหโอเคน่าจะได้สัก6 โมง 7 โมงเช้านะครับทุกคนงั้น ถือว่าผมซื้อไปแล้วแล้วกัน <laughs> ถือแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวผมก็ไปซื้อนอกรอบเอาเนาะงั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับขออนุญาตไปฝึกกระโดดกระโดดก่อนนะครับเดี๋ยวจะไประดับโลกให้ได้ See you ครับผม